พร้อมแล้วค่ะ
เมื่อพร้อมกันแล้ว ก็ขอทุกท่านนั้น ตั้งนะโมพร้อมกันเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาเดี๋ยวกล่าวตามดังต่อไปนี้นะ อัคคี พาหู ปุพผัง สักการะ วันทนัง พรหมเมธ พรหมัง อินทริยัง อินตรัง เทวานัง ลุกขเทวานัง
เทวานัง
พฤกษเทวานัง
พฤกษเทวานัง
อาจาริยเทวะ
อาจาริยเทวะ
ธรณีคงคานัง
ธรณีคงคานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพเทวานัง
เทวตา
เทวตา
อาคันตุกะ
อาคันตุกะ
สาธุกัง
สาธุกัง
มุนิวรวจนัง
มุนิวรวัจนัง
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
นมัสการยะ
นมัสการยะ
นะโมชัยยะ
นะโมชัยยะ
มังคลัง
มังคลัง
ภูมิเทวนะ
ภูมิเทวนะ
สักการะ
สักการะ
วันทนัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง โภชนัง สารีนัง สปริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริภูมิชันตุ สัพพทาติ หิตายะ สุขายะ สันติ อุเทวานัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจา เทวโสถี พระวันตุเม สาธุกาสะ ข้าพเจ้า ให้เอ่ยชื่อนามสกุลของเราเองนะ ขอสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนถวาย พร้อมทั้งเครื่องตั้ง มีใบสีปากชาม พร้อมอาหารข้าวหวาน ผลไม้นานาชนิด เพื่อสักการะวันทา องค์พรหม องค์อินทร์ และเทพเทวดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ล้วนแต่เทพเทวดาทั้งหลาย เทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมา ลุกขเทวา อารักขเทวา พฤกษเทวา อากาศเทวา พระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ ที่อยู่ทั่วไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอนมัสการ น้อมถวาย สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งพระพา และที่ประทับ ขอจงรับ เพื่อให้เกิดสิริมงคล สมบูรณ์พูนผล แด่ข้าพระพุทธเจ้า ทั้งครอบครัวเรือน ก็ขอให้มั่งคั่ง ไปด้วยเงินทอง ทรัพย์พัสดุ ขอให้เนืองนอง พร้อมทั้งยศถา ขอให้เจริญถาวร ณบัดนี้ ขอให้อายุจงยืนยง พร้อมพงเผ่า บริวารบุตรหลานเหลน ผู้จงรักภักดี ขอให้ปราศจาก สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร ไม่มาย่ำยี ขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีบารมียิ่งยืนนาน
มีบารมียิ่งยืนนาน
ชัยยะมังคลัง
ชัยยะมังคลัง
พระวันตุเม
พระวันตุเม
เอหิจงมา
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 อหังวันทามิ
อหังวันทามิ